มดดำเปิดใจไม่มีกั๊กแจก สาม ตัวตรงหวยไอ้ไข่ค่ะ ใครๆก็รู้ดีละค่ะ โดยเฉพาะแฟนคลับมดดำคชาภา พิธีกรฝีปากกล้ามักเป็นคนชอบทำบุญและเชื่อในเรื่องลี้ลับเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าถ้าเคลียร์คิวงานเยอะได้เมื่อไหร่และก็ว่างๆ มักจะชอบตลอดไปหาทำบุญในที่ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ เช่นที่อินเดีย พม่าก็ไปบ่อยมากๆ ล่าสุดนี้มดดำพร้อมทั้งคุณพ่ออย่างท่านสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีการเดินทางไปพิธีไปเป็นประธานในงานบุญทอดกฐินลอยฟ้ามหาทานบารมี ที่วัดยางใหญ่ตาพานบุญจังหวัดนครศรีธรรมราช และวัดเจดีย์ไอ้ไข่อำเภอสิชล โดยเพื่อนๆและทีมงานนักแสดงรวมไปถึงดีเจปุ๊กโกะเองก็ร่วมเดินทางไปทำบุญด้วยค่ะ งานนี้ทางทีมงานก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยเช่นเดียวกันค่ะ